สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ออกจากบ้านเดินทางกัน กระจกรถไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ นี่ก็คือบ้านของเรา ขับรถออกไปตามทางรถเล็กๆ ซึ่งเขาเรียกว่า driveway ตอนนี้คือฤดูใบไม้ผลิค่ะ แสงแดดมากันแต่เช้า ต้อนรับวันใหม่ที่แสนสวยงาม คนที่นี่เมื่อเห็นแสงแดดแล้วมีความสุขที่สุดเลยค่ะ วันนี้เราจะไปทำงานกันเช่นเคย ออกเดินทางผ่านท้องทุ่งสีเขียวๆ บ้านเรือนที่สวยงาม ถนนที่สะอาดสะอ้านและงดงาม ไปค่ะ ตามกันไปทำงาน นี่ค่ะ คือบ้านของลูกค้าของเราเอง เจ้ากระรอกน้อยก็พลอยสดชื่นกับฤดูใบไม้ผลิไปด้วย อากาศดีๆ มองไปทางไหนก็จะเจอแต่กระรอกค่ะ งานวันนี้ของเราคือการติดตั้งประตูเล็กๆให้กับตู้คาบิเนตในครัวของลูกค้า ตรงนี้เดิมแล้วไม่มีประตู เป็นที่วางไมโครเวฟ แต่ลูกค้าต้องการเอาไมโครเวฟออกและติดตั้งบานประตู จึงทำการสั่งบานประตูมาจากห้างค้าแห่งใหญ่ของที่นี่เป็นที่รู้จักกันดี และมอบหมายให้คุณลุงเป็นคนติดตั้งให้ เห็นง่ายๆแบบนี้บอกก่อนนะ ว่ารายละเอียดยิบยับ เวลาจะติดเราต้องซื้อที่ติดมาด้วย ไม่ใช่จะไปซื้อประเภทไหนก็ได้ จะต้องเลือกดูว่าฝามีรอยแบบไหน ประกบติดหรือไม่ อยู่บนขอบหรืออยู่ใต้ขอบ มีรายละเอียดมากมาย และเมื่อมาถึงแล้ว ก็ต้องมาวัดรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกเยอะทีเดียว อ้อ บานประตูที่ลูกค้าสั่งมาเป็นไม้ธรรมดา ลูกค้าก็มอบหมายไม้ประตูนั้นให้กับเรา บานประตูนั้นให้กับเรา เพื่อเอาไปทำการพ่นสีลงสีให้เหมือนของเดิม คุณลุงทำออกมาได้เนียบลูกค้าบอก สีเหมือนยังกะอันเดียวกัน ขอบใจมากๆเลย ลูกค้ารายนี้ มีงานให้เราทำบ่อยและประจำ เราทำงานให้เธอหลายอย่างมาก หากจำบ้านได้ตอนที่เข้ามา เพื่อนๆที่เคยเป็นขาประจำของป้าอ้อยจะจำได้ว่าเรามาทำงานหลายชนิดที่นี่ให้กับลูกค้ารายนี้ เธอเป็นคนน่ารักและเป็นคนมีน้ำใจ วันนี้ตอนกลับเธอให้กล่อง ซึ่งข้างในมีสตรอเบอรี่มากล่องเบ้อเร่อเลย อร่อยด้วย และนี่คือหลังบ้านของเธอ เธอทำที่ให้อาหารนก และมีน้ำตกไหลผ่าน เธอทำขึ้นมา ทำให้นกพากันมาเล่นน้ำและมากินอาหารตรงนี้ เมื่อจบงานจากบ้านของเธอ เราเดินทางไปอย่างบ้านลูกค้าอีกรายหนึ่ง ลูกค้ารายนี้ เราก็เคยมาทำงานให้หลายครั้งแล้วเช่นกัน จำเสียงกรุ้งกริ้งนี่ได้ไหม มันไพเราะจับใจ ลูกค้าไม่อยู่บ้านแต่ให้เราเข้าไปทำงานได้ตามสบาย ด้วยการติดตั้งหลอดไฟ ชนิด LED ใต้ตู้ในห้องครัว ใต้ตู้ในห้องครัวเราเรียกว่าตู้คาบิเนตเช่นกันค่ะ บ้านของเธอน่ารัก เธอขายบ้านหลังใหญ่และย้ายมาอยู่หลังไม่ใหญ่นัก แต่ก็ใหญ่พอสมควร เราใช้2อันค่ะ ป้าอ้อยบอก เราจะใช้ที่ติดทั้งหมด2อัน ด้านซ้ายอันหนึ่ง ด้านขวาอันหนึ่ง ใต้ตู้ เพื่อให้มีแสงสว่าง เมื่อก่อนที่เราจะมาทำงาน เราแวะไปซื้อชิ้นนี้มาให้เธอด้วยค่ะ ตั้งแต่เธอย้ายมาเธอก็ยังจัดบ้านไม่เสร็จ บ้านเธอยังน่ารักเหมือนเดิมกับที่บ้านเก่าถึงแม้หลังจะเล็กลง แต่เธอจัดของประดับประดาบ้านได้สวยงามทุกชิ้นทุกอัน คุณลุงลงมือทำงานติดอุปกรณ์โดยแกะออกมาจากกล่องแล้วก็ทำการติดที่ไม่ได้ยุ่งยากหนักหนาอะไร เพียงไม่นานงานของเราก็เสร็จสิ้นลง เห็นไหมบ้านของเธอทุกซอกทุกมุม มีแต่ความสวยงามน่ารัก เธออยู่คนเดียวค่ะ อายุเธอก็น่าจะประมาณป้าอ้อยหรืออายุมากกว่า เมื่อเสร็จงานจากทั้งสองบ้าน เราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ และหวังว่าเราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไป ทุกวันทุกวัน ขอให้โชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ